Oh, great. As if I didn't have enough obstacles already.
เอานะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงเอ้ยแฟนเกมชาวอื่นทุกท่านนะครับผมนี่ผมนายซิโรมาเซอร์เกมเดิม ที่หายกันไปนานนะฮะ นั่นคือเกม Devil May Cry สี่นะฮะ โอ้ยไม่เล่นนานทีเดียวมัวแต่ไปเล่นยูกินั่งใช้สมองมากกว่าใช้ combo กลับมาใช้ combo มั่ง อย่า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  แล้ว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  นี่ไอ้นี่ อย่างวะ เอาเร็วดิเร็วเร็ว เออ รีบไปนะด่านนี้ถ้าเกิดอยู่นานๆจะตายนะเพราะเราจะเลื่อนไปเรื่อยๆเหม็นเขียวนะฮะ ข้ามไปเลยวะไอ้เหี้ยลืมมันละไม่เล่นนานลืมแล้วกดอะไรมั่ง รีบวิ่งฮะเหม็นเขียว ลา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  ฮ่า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 วิ่งไม่สนวิ่งไม่สน กูถึงแล้วกูค่อยคิด ลงมาลงมาลงมา ปรับไปในต่ำไปปะวะ รู้สึกมืดๆชอบคน หมายถึงไม่ใช่หมายถึงมันในเกมนะหมายถึงมาในหมายในจอกูนั่นแหละ ชักไม่ไหวแล้วนะ เอาไงดี ลืมหมดแล้วลืมหมดแล้วคอมโบกู อืม อุ้ยเฉียด โอ้ยมึนไม่ได้เล่นนานลืมละ เฮ้ยกดผิด เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง เนื่องจากรำคาญนะฮะเนื่องจากกูรำคาญนะฮะ คนดูโทษแม่งเลย กูน่ากูรำคาญนะฮะแม่งต้องมานั่งยิงทีละตัว ไง ไง จะให้มาถอยลูกเต๋าอีกแล้วเหรอ ปัก ปาทันเต้เราฟันขาดครึ่งเลยมึงเอ้ย ซึ่งตามระเบียบกูแล้ว ความขี้เกียจของกู อืม ไม่หมดเชื่อเหอะ อะไรไม่อะไรไม่ ต้องขออนุญาตนะขอปรับไบเน็ตก่อนไม่มืดว่ะ ดูไบเน็ตจอกูนั่นแหละ เท่ากับไบเน็ตไอเมีย เออ เออเสร็จห้ากัน เออค่อยชัวร์ เฮ้ยสว่างไว้ปะวะ มาอีกมามายิงยิงแม่งหมดเลี้ยงไม่โตเอาให้เลี้ยงไม่โตเอาให้เลี้ยงไม่โต อืม อืมอืม มาอีกมาหมดแล้วใช่ป่ะไปต่อ ห้องนี้คุณคุณแฮะ ไม่จบไม่สิ้น โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อุ้ยนี่ยิงล่วงนี่ยิงล่วงนี่ยิงล่วง นี่ยิงล่วงวาร์ปวาร์ป วาร์ปยิงล่วง เป็น skill ของพิกสตาร์นะฮะ ไหนอีกวะ นี่ไงอัดหน้าให้ นี่อัดหน้าให้อัดหน้าให้ เฮ้ย นี่อะไรนี่ นี่ เอาเอาไว้ฮะ อะไรวะ นี่กูว่าละ ฟันยังวะฟันไปแล้วโอเคไปต่อ นี่ขนาดกูปรับไว้เนี่ยยังดูมืดๆอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูตอนอัดคลิปอีกทีมืดหรือเปล่าเอ้ยดูตอน รวมเสร็จแล้วมืดหรือเปล่า มาโผล่ นี่มึงยังจะเหม็นเขียวทำให้กูเหม็นเขียวอีกนานไหมเนี่ย แม่งเอ้ยพิษมึงเขียวอื้อเลยสัตว์ โอ้ย นี่ นี่อะไรเดอะคิงอะไรเดอะคิงมึง อุ้ย อุ้ยเหี้ยวาบ นี่ไง นี่ยิงหลังไงนี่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  นี่ไง นั่งนอนอ่ะนี่ยิงหลังต่อยตีเต็มเรื่อยๆเฮียลิ้นพันมั่วซั่วหมดแล้วโอ้ย ไปไปรีบไปครับเหม็นเขียวครับเหม็นเขียว เหม็นอีโซลูชันนะครับเหม็นอีเขียว แน่ว่าละ อุ้ย โอ้ no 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 อุ้ยเฮียเยอะละเยอะละ โอ้ no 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 ชิต นี่นี่ปั่นปั่นฮะ โอ้ no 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 ไอ้เหี้ยที่หายแม่งมาปั่นกู no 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 เอาไอ้เหี้ยแม่ง นี่ไงนี่ไงวาร์ปวาร์ปได้ โอ้ no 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 ไอ้ห่านิ้วกูลืมหมดแล้วกูลืมคอมโบคอมโบอุ้ยเชี่ย เหี้ยเราตรงนี้ก่อนเดี๋ยว นั่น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  นั่นนั่น อีนั่นนั่นนี่วาบวาบวาบไอ้นี่ นั่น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 แทงแทงแทงแล้วแทงแทงแทง นั่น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  ไอ้ อ้าวเหี้ยอยู่ไหนวะ อุ้ย ไม่ได้เรื่องอ่ะอ้าวไอ้หานี่ได้ โอ้โอ้โอ้ เออพอจะจบ ไม่กดขึ้นไหมบอกวะไม่ได้แต่เมื่อกี้เหมือนจะได้อบตรงนี้นี่หว่าไม่ได้ไม่บอกว่า ไม่เคยเจออีอี ไปไปเหม็นเขียวเหม็นสาบเขียว No longer painful to breathe poison gas must not reach this area คือบอกว่าแก๊สเขียวนั่นน่ะแก๊สเขียวทำพิษมันมาถึงตรงไม่ถึงตรงนี้นะอันนี้ก็โดดขึ้นอย่างเดียว เอายี่ยี่ล่วงล่วง no ไอ้เหี้ยล่วงเลยเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นอะไรก็เลยลองไปเจอดูที่ไหนคอล่วงเลยทีนี้ อุ้ยอุ้ย น่าจะไปโผล่หน้าไอ้หน้าโป๊บ ไอ้ไอ้ไอ้หน้าสันตะปาปาโป๊บโป๊บปิ๊บปิ๊บตรงตรงที่มันหักนะที่เนโร่ทำไว้ เนโร่ปล่อยทำทะลุไว้ นั่นไงกูว่าละ By eliminating its source magical barrier if I ก็คือจะบอกว่าน้ำแข็งโดนละลายหมดแล้วหน้าโป๊กปะเลเทเหมือนเดิมนะแจ๊โดดลง ตรงกลาง โดดเล่นได้ เอาอีเชี่ยชิบหาย เออเล่นอะไรขอเล่นเลยหน่อย เออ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  พอเถอะปัญญาอ่อนเสือปันทอนปัญญาชิบหาย แหม Fortuna Castle ออกมาแล้ว ต่อไปก็จะไปเจอ บอสเบเลียลไม่รู้ด่านนี้หรือด่านหน้านะแต่น่าจะด่านนี้แหละมั้ง ก่อนท่านั้นคงต้องเจอไอ้หมาเฮี้ยนี่ก่อนนะ เออลืมไป บอกว่าขอโทษนะฮะที่ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกคลิปแถมซีรีส์นี้ก็หายไปนานนานนะฮะ ว่าติดธุรงธุระเยอะนะฮะ โอ้ no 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 อุ้ยเฮียโดนยิงเลย พอดูอย่างนี้มันรู้สึกสว่างไหมหรือเปล่าหรือว่าสีมันไม่ค่อยสด หรือว่ากูปรับไปเองวะ ยิบบานโทษโทษเอ้ย เนี่ยปั่นปั่นเอ้ยนั่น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 กูเห็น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  หมดยังวะ หมดยัง ไปต่อกระโดดชะแวบเอาเชี่ย ชะแวบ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  โอ้ยเหี้ยโดนอะไรชะแวบเหลือเกิน นี่เด้งแม่งเด้งแม่ง เด้ง เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ นี่เตะปากอุ้ยเหี้ยอ้าอ้า ไม่ตายไว อันนั้นน่ะ ทำไรทำไรทำไรไหนวะมุมกล้องแม่ง นี่เตะปากหมา เตะปากหมาขยี้คนแก่ทำทารุณเด็กหาอะไรทุกอย่างนั่นแหละลืมโทษอีจุ๊บ โอ้ช่วงนี้ติดอีอีไม่รู้เป็นไร เออเออเออ ดูท่าทางคงจะได้เจอบอสเลยละมั้งเนี่ย กูเสียวล่วงชีพหายเลยตรงนี้ ตอนนู้นเก็บได้นะแต่กู เก็บก็เก็บวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีฟันป่าวะ อ๋อฟันไปแล้วดูมีเก็บไม่รู้ เนี่ย เออ ปรับใหม่นิดนึง แต่มาตั้งนานเพิ่งมาปรับใหม่เออเจริญ เอ้ายี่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 ลืมเก็บโทษช่างแม่งไปละเอ้าเชี่ย มีขึ้นเก็บเลยวะไม่ไงเอ็ดออฟ นิดนึงก็ยังดี กูจะมีเยอะแล้วก็เหอะ เก็บได้กูเชื่อว่าเก็บได้ นี่ปันปันปัน ไม่ใช่ไม่ใช่เดวทิเกอร์ไม่ได้ไม่รู้ไปส่งความไอ้นี่เลย ช่างแม่ง ผมไปได้เจอเบเรียวจริงๆอ่ะ โอ้ย
You don't say.
You don't say ยีเคมานั่งตรงหางนั่งไฟสูดไม่ร้อนเหรอจ๊ะ เนี่ยตูดติดไฟเลย Dante เอ้ย
Wish you would have noticed me earlier. Now my coat's all charred.
มาดิมา เจอกับบอสกูขอใช้ปืนคู่นี้ดีกว่า มาดิมามาดิมามาดิอะไร เอ้าเฮียกดผิด มาดิมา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  โอ้จะจะจะโอ้โหเฮียมาดิมามาดิมามาดิมา อุ้ยเชี่ยไม่ต้องอะไรมากครับ กูแทงอย่างเดียวนี่ไง ตรงนี้แหละ โอ้ no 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 อืม โอ้ ยอุ้ยอุ้ยดูแบบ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  โอ้ยเหี้ยแบ่งพลังอ๋อไปยาแดกเหรอ โอ้ อุ้ยอ่าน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 ี่แทงแทงตูดแทงตูดแทงตูด อ้าวโอ้ยเหี้ย โอ้ no no อ๋อ no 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 อุ้ยอุ้ย ขอกำลังอ่ะก่อน อืมอืม อืม อ้าวต่อต่อต่อ เอาละ มามามาอืมอืม อือแทง
You surpass my abilities. How shameful!
เอาเชีย
You can stay and die, or you can walk your ugly ass back through that gate. It's your call, pal.
I've retreated once and will not do so again.
นะคือบอกว่าถ้าเกิดจะอยู่อยู่ที่นี่แต่ก็ตายจะหรือกลับจะย้ายก้นนั่นน่าเกลียดน่าเกลียดกลับเข้าไปในประตู ไอ้สัตว์ กูฟันมาตั้งนานพี่ท่านยิงนัดเดียวตาย
I was hoping for a bit more than just a few sparks.
นะได้อันละอาวุธใหม่ เอาตามหลักความจริง คุณเคยสงสัยไหมทำไม Dante ถึงไม่เคยมีอาวุธเก่าๆใช้ในภาคใหม่ๆ ขายใช้นี่เลดี้หมดอะผมว่า นะอาวุธลูซิเฟอร์ว่าว่าเป็นอาวุธที่บอกเทพแต่ว่าใช้ยากนะถ้าใช้เป็นก็เทพอะ ผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะเอาจริงๆผมก็ใช้ กิลเกแมสคู่กับรีเบเลียนซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ใช้รีเบเลียนมากกว่าด้วย ต้องเข้าใจ ลูซิเฟอร์เป็นอาวุธที่เล่นท่ายากแต่ถ้าเล่นได้ก็เทพเลยนะครับ
In the end, we are all satisfied. You are set free.
It don't look so big from where I'm standing. Now it's just you and me, Mister Savior.
นี่ก็เหลือแค่เธอกับนายกับฉัน คุณเซเวีย ลูซิเฟอร์ combo นี่นะ หน้าตาแบบนี้จะเกาะอยู่ที่ไหล่นะฮะ นะ จะเป็นปักสอนไว้อะฮะ แล้วพอเราโยน เขาเรียกอะไร โยนไปมันโยนกุหลาบไปจะระเบิดนะฮะ เอาทาง เอาทางออกอยู่ไหนวะ เออ ทางนี้ ใช้ยาก ใช้ยากพอสมควรนะ เอายิงจบ เออ แหม่กว่าจะยิงเสร็จ แหม แรงเอ มาเฮ้อะ ไม่เคยกลัว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า โอกาสหน้า ความอื่นข้างหน้านะฮะผม